สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะพบกับตอนแรกของซีรีส์ลดเซลลูไลท์ทั่วร่างนั่นเองนะคะเพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่ามีเซลลูไลท์เยอะอยากให้ช่วยแบบทำท่าที่มันช่วยเรื่องนี้นะคะแต่ดาวต้องบอกก่อนนะคะว่าการที่เราลดเซลลูไลท์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะลดเพราะส่วนได้แต่ว่าการที่เราออกกำลังกายส่วนนั้นเนี่ยมันจะสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อมัน firm กระชับมากขึ้นนะคะแต่ว่าตัวเซลลูไลท์เนี่ยมันก็จะลดไปทั้งร่างเลยค่ะและซีรีส์ของเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมด5ตอนด้วยกันนะคะก็คือวันละคลิปเลยอย่างคลิปแรกนะคะก็คือวันนี้เราจะมาลดในส่วนของต้นขานะคะใครที่มีเซลลูไลท์ต้นขาเนี่ยก็จะช่วยได้นะคะส่วนคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาติดตามอีกทีนึงนะคะว่าแต่ละวันเราจะเน้นส่วนไหนบ้างแต่ที่ดาวเน้นให้แบบหลักๆเลยก็คือส่วนที่มันมีเซลลูไลท์เยอะๆนะคะอย่างเช่นต้นแขนต้นขาหน้าท้องหลังอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดเลยค่ะก็วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาออกกำลังกายกันเลยค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับท่าแรกของเราเนี่ยจะเป็นท่านี้ค่ะหันเท้าของเราไป 45 องศานะคะปลายเท้าชี้ไปจากนั้นค่ะยกอย่างนี้นะคะ ยก ยก ทำตัวนิ่งๆค่ะ ยกไป 45 องศานะคะตามมองไปตามที่เรายกก็ได้นะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยค่ะ การหายใจนะคะทุกครั้งที่เราออกแรงให้หายใจออก เดี๋ยวเราจะทำท่าละ 40 วินาทีนะคะวันนี้จะเมื่อยต้นขานิดนึงแต่ว่าให้ท่องไว้นะคะว่าเราอยากให้ต้นขาเราเรียวสวยไร้เซลลูไลท์นะคะต้องทนปวดทนเมื่อยนิดนึง อึ๊บ แต่เราทำ2รอบนะคะวันนี้ เมื่อยเหมือนกันนะคะเห็นท่าง่ายๆแบบนี้เนี่ย เมื่อยไหมคะ มาเปลี่ยนข้างกันค่ะเหมือนเดิมนะคะ45 องศาแล้วก็ยกอย่างนี้เลย พร้อมนะคะป้าย ความไวนะคะเท่าที่ตัวเองทำไหวค่ะ แต่ทำให้มันท้าทายนะคะทำให้รู้สึกว่าเมื่อยถ้ายกช้าเกินอาจจะไม่ค่อยเมื่อยนะคะเพราะวันนี้เราใช้แค่บอดี้เวทอาจจะเน้นความไวนิดนึง แต่บางท่าถ้ามันหนักอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องทำไวก็ได้ค่ะอย่างท่านี้อยากให้เพิ่มจังหวะนิดนึง แค่ท่าที่2ก็อาการเริ่มมาแล้วนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะวันนี้เวลาที่เสียไป โดนดีมาก โอเคต่อไปค่ะก็จะเป็นท่า เหมือนเราเต้นแอโรบิกนะคะแต่ว่าให้ เอาก้นไปด้านหลังนะคะก้นไปด้านหลัง9 9ชิดชิดจากนั้นชกชกชิดชิดชกชก ชกชกแบบนี้นะคะ ให้ไหมเอ่ย ไป ถอย ไป ถอย ดีมากค่ะ มา burn ไขมันไปด้วย burn เซลลูไลท์ทั่วร่าง ขาย่อไว้นะคะ หนักแน่น โอเค เมื่อยไหมเอ่ยสะบัดขานิดนึง ต่อไปนะคะจะเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเราจะเพิ่ม ตรงนี้เข้ามาก็คือย่อเสร็จปุ๊บไปไปกลับกลับแล้วก็ก้าว ซ้ายขวาไปด้านหน้า ก้าว ก้าว แบบนี้นะคะ ฮึบ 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 ฮึบไปไป เป็นไงคะเมื่อยหรือยัง มันคือความสะใจของเรา ต่ำต่ำไว้ สุดยอดสะบัดขานิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะ ท่านี้ไม่ยาก ง่ายๆเลยค่ะก็คือเตะไปด้านหน้าค่ะเตะ เตะ เตะ เพิ่มจังหวะ ดีมากค่ะ เราจะใช้ต้นขาเยอะนะคะวันนี้ ไปสะบัดสะบัดเอาไขมันออก สะบัดเอาพวกเซลลูไลท์ออกไป เตะไปแรงๆเสมือนว่า ยิ่งเราเตะแรงไขมันจะออกนะคะ <laughs> ใช้แคลอรี่เยอะๆไขมันจะได้ลดไวๆ อันนี้อาจจะต้องแบบทรงตัวดีนิดนึงนะคะลองมองที่จุดเดียว สุดยอด หายใจให้ทันนะคะต่อไป นี่ พอไหมคะ ไปเลยค่ะ สลับข้างนะ cardio ไปในตัว เตะ เตะค่ะ เก่ง เตะออกไปอีก สูงสูง ดี บางคนเตะไปอยู่ข้างล่างแล้ว สูงสูง เล็งไว้เล็งไว้ เก่งเก่งเก่งมา ต่อไป เตะหน้าเสร็จละ ทีนี้จะสร้างความเมื่อยขึ้นมาย่อแต่ half squat นะคะไม่ต้องย่อเยอะเกินจากนั้น จังหวะที่เรางอขาไว้เนี่ย เปิด เปิดอย่างนี้นะคะ นิดเดียวเห็นปะ ท่านี้ได้ก้นด้วยนะก็ได้ต้นขาด้วย อาจจะจับอะไรนิดนึงนะคะถ้ารู้สึกตัวเองเซ ดีมากค่ะ ยก ย่อไว้นิดนึง ดูตัวอีกทียืนเรียบร้อย <laughs> ย่อไว้นะคะ โอเค ต่อไปสลับข้างค่ะ ย่อเสร็จปุ๊บยกอย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยโอเค ไป ยก ยกตามองที่จุดเดียว จะได้ไม่เซ ฝึกการ balance ในตัว ไม่ต้องไวขนาดนี้นะคะใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยตามคุณดาวไม่ทันนะคะไม่ต้องไวเกินเท่าที่ตัวเองทำไหว หรือใครที่เอาไวกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะ ยิ่ง burn เลย เซ โอเคเซไปหลายรอบเลยนะคะโอเคต่อไปค่ะ ท่านี้เลยเปิดปลายเท้า45องศาจากนั้นเวลาเราลงเนี่ยให้เขย่งเท้า แบบนี้นะคะ เห็นปะ ซ้ายขวา เขย่งด้วยเขย่งด้วยเขย่งแบบสลับกัน เขย่งซ้าย เขย่งขวา ดีมากค่ะ ได้อยู่เนาะ อีก3ท่ามาพวกเราสู้ตาย ถึงเมื่อยขนาดไหนต้องห้ามหยุดนะคะตามไป ท่านี้ได้ต้นขาด้านในโดยเฉพาะเลยค่ะ ต่อไป ซ้ายขวาไปเลยนะคะรอบนี้แตะปลายเท้า ไป ซ้ายขวา ท่านี้เผลอๆได้หน้าท้องด้วยนะคะ อีก2ท่าเสร็จแล้วมา ใครที่นะคะ มีเซลลูไลท์เยอะๆเนี่ยคุณต้องห้ามพลาดทุกคลิปในซีรีส์เลยนะคะอันนี้เป็นแค่การเริ่มต้น ต้นขาอยู่มันจะมีส่วนอื่นด้วย ต้นแขนหน้าท้องหลังพวกนี้นะคะไม่อยากให้พลาดเลยทำให้ครบนะคะ5วันเซตไว้สักอาทิตย์หนึ่ง ทำให้ครบทำหลายรอบก็ได้ค่ะแล้วแต่เลยนะคะ ต่อไป1 2ไปด้านหลังไปเลยค่ะ2 1 2ความไวนะคะเท่าที่ตัวเองไหวเลยค่ะ ไป ข้างหน้า ข้างหลังสอง ดีมากค่ะโหเบิร์นได้ดีมาก ถ้าลองสุดท้ายแล้วค่ะ หลัง หน้า และหลัง หน้า หลัง หน้า โอเคต่อไปนะคะ สลับอีกข้างหนึ่งเลยค่ะโอ้โห เหนื่อยแล้วรู้สึกว่าแต่ละท่านานนะคะไป สุดท้ายแล้วไป ข้างหน้า สุดท้ายเต็มที่หน่อยมาก อย่าหยุด หลัง หน้า หายใจ อย่าลืมหายใจนะคะ สุดท้ายแล้ว โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ใครไหวไปต่อกันที่รอบที่2กันเลยค่ะ จากนั้นค่ะยกอย่างนี้นะคะ ยก ยก ทำตัวนิ่งๆค่ะ ยกไป45องศานะคะตามมองไปตามที่เรายกก็ได้นะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยค่ะ การหายใจนะคะทุกครั้งที่เราออกแรงให้หายใจออก เดี๋ยวเราจะทำท่าละ40วินาทีนะคะวันนี้จะเมื่อยต้นขานิดนึงแต่ว่าให้ท่องไว้นะคะว่าเราอยากให้ต้นขาเราเรียวสวยไร้เซลลูไลท์นะคะต้องทนปวดทนเมื่อยนิดนึง อึ๊บ แต่เราทำ2รอบนะคะวันนี้ เมื่อยเหมือนกันนะคะเห็นท่าง่ายๆแบบนี้เนี่ย เมื่อยไหมคะ มาเปลี่ยนข้างกันค่ะเหมือนเดิมนะคะ45องศาแล้วก็ยกอย่างนี้เลย พร้อมนะคะป้าย ความไวนะคะเท่าที่ตัวเองทำไหวค่ะ แต่ทำให้มันท้าทายนะคะทำให้รู้สึกว่าเมื่อยถ้ายกช้าเกินอาจจะไม่ค่อยเมื่อยนะคะเพราะวันนี้เราใช้แค่บอดี้เวทอาจจะเน้นความไวนิดนึง แต่บางท่าถ้ามันหนักอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องทำไวก็ได้ค่ะอย่างท่านี้อยากให้เพิ่มจังหวะนิดนึง แค่ท่าที่2ก็อาการเริ่มมาแล้วนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะวันนี้เวลาที่เสียไป โดนดีมาก โอเค ต่อไปค่ะก็จะเป็นท่า เหมือนเราเต้นแอโรบิกนะคะ แต่ว่าให้ เอาก้นไปด้านหลังนะคะ ก้นไปด้านหลัง 9 9 ชิด ชิด จากนั้นชก ชก ชิด ชิด ชก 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 แบบนี้นะคะ ให้ไหมเอ่ย ไป ถอย ไป ถอย ดีมากค่ะ มา burn ไขมันไปด้วย burn เซลลูไลท์ทั่วร่าง ขาย่อไว้นะคะ หนักแน่น โอเค เมื่อยไหมเอ่ย สะบัดขานิดนึง ต่อไปนะคะ จะเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเราจะเพิ่ม ตรงนี้เข้ามา ก็คือย่อเสร็จปุ๊บ ไป ไป กลับ กลับ แล้วก็ก้าว ซ้าย ขวา ไปด้านหน้า ก้าว ก้าว แบบนี้นะคะ ฮึบ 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 ไป ไป เป็นไงคะ เมื่อยหรือยัง มันคือความสะใจของเรา ต่ำ ต่ำไว้ สุดยอดสะบัดขานิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะ ท่านี้ไม่ยาก ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเตะไปด้านหน้าค่ะ เตะ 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 เพิ่มจังหวะ ดีมากค่ะ เราจะใช้ต้นขาเยอะนะคะวันนี้ ไปสะบัด สะบัดเอาไขมันออก สะบัดเอาพวกเซลลูไลท์ออกไป เตะไปแรงๆ เสมือนว่า ยิ่งเราเตะแรงไขมันจะออกนะคะ <laughs> ใช้แคลอรี่เยอะๆ ไขมันจะได้ลดไวๆ อันนี้อาจจะต้องแบบทรงตัวดีนิดนึงนะคะ ลองมองที่จุดเดียว สุดยอด หายใจให้ทันนะคะ ต่อไป นี่ พอไหมคะ ไปเลยค่ะ สลับข้างนะ cardio ไปในตัว เตะ เตะค่ะ เก่ง เตะออกไปอีก สูงสูง ดี บางคนเตะไปอยู่ข้างล่างแล้ว สูงสูง เล็งไว้เล็งไว้ เก่งเก่งเก่งมา ต่อไป เตะหน้าเสร็จละ ทีนี้จะสร้างความเมื่อยขึ้นมาย่อแต่ half squat นะคะไม่ต้องย่อเยอะเกินจากนั้น จังหวะที่เรางอขาไว้เนี่ย เปิด เปิดอย่างนี้นะคะ นิดเดียวเห็นปะ ท่านี้ได้ก้นด้วยนะก็ได้ต้นขาด้วย อาจจะจับอะไรนิดนึงนะคะถ้ารู้สึกตัวเองเซ ดีมากค่ะ ยก ย่อไว้นิดนึง ดูตัวอีกทียืนเรียบร้อย <laughs> ย่อไว้นะคะ โอเค ต่อไปสลับข้างค่ะ ย่อเสร็จปุ๊บยกอย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยโอเค ไป ยก ยกตามองที่จุดเดียวจะได้ไม่เซ ฝึกการ balance ในตัว ไม่ต้องไวขนาดนี้นะคะใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยตามคุณดาวไม่ทันนะคะไม่ต้องไวเกินเท่าที่ตัวเองทำไหว หรือใครที่เอาไวกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะ ยิ่ง burn เลย เซ โอเคเซไปหลายรอบเลยนะคะโอเคต่อไปค่ะ ท่านี้เลยเปิดปลายเท้า 45 องศาจากนั้นเวลาเราลงเนี่ยให้เขย่งเท้า แบบนี้นะคะ เห็นปะ ซ้ายขวา เขย่งด้วยเขย่งด้วยเขย่งแบบสลับกัน เขย่งซ้าย เขย่งขวา ดีมากค่ะ ได้อยู่เนาะ อีก3ท่ามาพวกเราสู้ตาย ถึงเมื่อยขนาดไหนต้องห้ามหยุดนะคะตามไป ท่านี้ได้ต้นขาด้านในโดยเฉพาะเลยค่ะ ต่อไป ซ้ายขวาไปเลยนะคะรอบนี้แตะปลายเท้า ไป ซ้ายขวา ท่านี้เผลอๆได้หน้าท้องด้วยนะคะ อีก2ท่าเสร็จแล้วมา ใครที่นะคะ มีเซลลูไลท์เยอะๆเนี่ยคุณต้องห้ามพลาดทุกคลิปในซีรีส์เลยนะคะอันนี้เป็นแค่การเริ่มต้น ต้นขาอยู่มันจะมีส่วนอื่นด้วย ต้นแขนหน้าท้องหลังพวกนี้นะคะไม่อยากให้พลาดเลยทำให้ครบนะคะ5วันเซตไว้สักอาทิตย์หนึ่ง ทำให้ครบทำหลายรอบก็ได้ค่ะแล้วแต่เลยนะคะ ต่อไป1 2ไปด้านหลังไปเลยค่ะ2 1 2ความไวนะคะเท่าที่ตัวเองไหวเลยค่ะ ไป ข้างหน้า ข้างหลัง2ดีมากค่ะโหเบิร์นได้ดีมาก ถ้าลองสุดท้ายแล้วค่ะ หลัง หน้า และหลัง หน้า หลัง หน้า โอเคต่อไปนะคะ สลับอีกข้างหนึ่งเลยค่ะโอ้โห เหนื่อยนะรู้สึกว่าแต่ละท่านานนะคะไป สุดท้ายแล้วไป ข้างหน้า สุดท้ายเต็มที่หน่อยมาก อย่าหยุด หลัง หน้า หายใจ อย่าลืมหายใจนะคะ สุดท้ายแล้ว โอเค รอบที่2ผ่านไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเหนื่อยไหมเอ่ยปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะเพราะวันนี้คุณทำวันที่1เสร็จไปแล้วนะคะต่อไปพรุ่งนี้มาเจอกันอีกในวันที่2 3 4แล้วก็5นะคะแล้วเรามาดูผลลัพธ์กันว่าเราเป็นยังไงบ้างเซลลูไลท์เริ่มลดหรือยังนะคะก็วันนี้เราไปก่อนแล้วค่ะอย่าลืมลงชื่อก่อนไปด้วยนะคะว่าใครที่ทำเสร็จแล้วเนาะลงชื่อเลยค่ะ
แจกโปรแกรมระเบิดไขมัน 5 วันฟรีค่ะ วิธีรับโปรแกรมง่ายๆเลยเพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะคะ แล้วพิมพ์ว่า FKD แค่นี้คุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ของ Fit Kab Dao และรับโปรแกรมได้แล้วค่ะ แจกแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเลย